นี่คือความตั้งใจของแม่บอยนะครับภารกิจเวลาเดินทางมาที่จังหวัดตราดหนึ่งในความตั้งใจตั้งแต่นานเนิ่นก็คือเราอยากจะรู้น้ำปลาสามกระต่ายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเป็นโอท็อปของเมืองตราดมันดังได้ยังไงนี่คือตำนานหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นที่สุดหนึ่งอย่างของจังหวัดตราดวันนี้พี่บอยบุกมาที่โรงงานค่ะคำถามที่อยู่ในใจหลายๆคำถามที่อยากจะรู้แล้ววันนี้พี่บอยจะถามเขา ก็คือสามกระต่ายจริงๆนะคะมีกระต่ายสามตัวสีขาวแบบนี้บ้านพี่บอยจะใช้ไซส์นี้ซื้อทีสามขวดแพ็คเขาซื้อทีสามแพ็คห้าแพ็คนะคะคุณพี่เป็นเจ้าของสวัสดีค่ะคุณอาร์มนี่คือ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
gen ที่เท่าไหร่ของสามกระต่าย่
เอ อเรียกว่าอะไรดี สองจุดห้า แล้วกัน เพราะว่าเริ่มต้นเริ่มต้นนะครับ
อ๋อ
คือเป็นทางคุณปู่คุณพ่อช่วยกันทำมา ปู่เริ่มกับพ่อพร้อมๆกัน
กับ
ครับ ก็คือว่าเริ่มต้นครอบครัวเป็นชาวประมงจับปลาอะไรเนี่ยครับ อยู่ที่เกาะกูด ต้องบอกว่าตอนเริ่มแรกอ่ะเราก็จับปลามา แล้วก็ขายปลาให้กับโรงน้ำปลาใหญ่ แต่ทีนี้ว่าด้วยระยะทางแล้วก็หลายๆปัจจัยอะครับ เรือไปจับปลามันออกไปจับทุกวัน แต่ว่าเรือที่เขามาซื้อของอ่ะมันไม่ได้มาซื้อทุกวัน
อืม
มันก็เท่ากับว่าเออเรามีปลาเหลือ มันก็อ่ะมันก็ลองมาหมักดูแล้วกัน
อ๋อ
ใช่ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือทางปู่เนี่ยเขาก็กังวลนะว่าถ้าสักวันหนึ่งอ่ะถ้าโรงงานพวกเนี้ยเขาไม่ซื้อของเราเราจะเอาปลาที่เหลือเนี่ยไปไหน
เอออันนี้สำคัญเราเป็นต้นทางของวัตถุดิบในการทำน้ำปลาถ้าเราทำเองได้ก็แปลว่าเพิ่มมูลค่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
กี่ปีแล้วสามกระต่ายจากวันนั้นที่คุณปู่ทำจนถึงวันนี้
โอ้ ประมาณสามสิบห้าแล้วครับ
เริ่มต้นจากการเป็นชาวประมงที่เกาะกูดพัฒนามาสู่การเป็น เจ้าของโรงน้ำปลาเอง
ครับ
คนตราดเขาจะบอกว่าแม่บอยมาเมืองตราดให้ใช้น้ำปลาสามกระต่ายอันที่สองแม่บอยรู้ไหมน้ำปลาตราสามกระต่ายเนี่ย อร่อย ซึ่งอันนี้ยืนยันด้วยกินเองว่าอร่อยอันที่สามแม่บอยรู้ไหมว่าน้ำปลาตราสามกระต่ายเป็นน้ำปลาที่ไม่ดำ
ถามว่าเอาความเป็นจริงเลยเนี่ยถามว่ามันดำไหมโดยเนื้อธรรมชาติของน้ำปลามันดำอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าจะเปลี่ยนสีช้าเร็วอันนั้นแล้วแต่ยี่ห้อเนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ปัจจัยก็คือว่าตัวบรรจุภัณฑ์เป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติก
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ ถ้าขวดแก้วจะช่วย
ขวดแก้วเก็บได้นานกว่า
จะช่วยได้นานกว่าแต่ต้นทุนมันสูงกว่าถูกไหม
ต้นทุนสูงกว่าครับแต่ทีนี้ว่าสมมติว่าเทียบกันสองขวดเนาะขวดแก้วขวดพลาสติกเปิดฝามาแล้วเปลี่ยนสีพอๆกันแล้วอันนี้ไม่ค่อยมีผลแล้วครับ
อ่า อืม อืมแล้วราคาเธอก็ถูกกว่าเขาอ่ะ
คืออย่างหนึ่งเราเป็นโรงงานนะครับคือถามว่าเคยขึ้นราคาไหมก็มีแต่ก็แบบมันก็มีเสียงมาจากลูกค้าว่าเออขึ้นราคาแล้วเขาก็ลำบาก
อืม บ้านพี่บอยจะใช้แพ็คนี้
ครับ
ซื้อทีหลายๆแพ็คเลยนะเพราะว่าอันนี้ใช้สะดวกเวลาแบบหยิบทำปรุงอาหารมันสะดวกดีแล้วก็เคลื่อนย้ายง่ายแกงเขียวหวานไก่ยอดมะพร้าวที่บ้านท่าน้ำนนท์ไม่มีใครเคยรู้ความลับนะใช้น้ำปลาสามกระต่ายที่ลูกค้าบอกว่าทำไมมันอร่อยอร่อยเนี่ยค่ะใช้สามกระต่ายนะเออ คุณปู่เนี่ยเอาสูตรมาจากไหนในการหมักน้ำปลาหมักปลา
เริ่มจากการลองผิดลองถูกก่อนแล้วก็ขอคำปรึกษาจากกรมประมงจากโรงน้ำปลาใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ เขาก็บอกคุณเหรอ
เขาก็บอกเพราะว่าหนึ่งคือเราเป็นคู่ค้าอยู่แล้วมันคล้ายๆแบบเออเขารู้จักกันช่วยกันอะไรเงี้ยครับคือจำได้เมื่อก่อนพ่อเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเขาขายปลาให้กับโรงน้ำปลาใหญ่อย่างทิพรสอย่างเงี้ยเขาก็บอกบอกเอ้ยคุณทำอย่างนี้ไม่ได้คุณทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีให้คำแนะนำมา
ค่ะ อ๋อ อืม
ครับมาอะไรมาอย่างเงี้ยครับ
น่ารักจังเลยอ่ะธุรกิจนี้เนาะปลาที่ใช้ในการหมักน้ำปลาคืออะไร
ใช่ครับ เป็นปลากระตักแต่ทีนี้ว่าคำว่าปลากระตักมันเป็นชนิดใหญ่ครับมันที่มันจะมีย่อยๆไปหลายประเภทแต่เขาก็เรียกรวมกันว่าปลากระตักทะเลอ่าวไทยอะไรเงี้ยปลากระตักเยอะอยู่แล้วแล้วก็ด้วยขนาดด้วยคุณภาพการหมักที่มันออกมาด้วยปริมาณมันมีเยอะแล้วมันก็เหมาะกับการทำน้ำปลาอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ อืม อืม อื มหมักเท่าไหร่หมักนานไหม
ขั้นต่ำเนี่ยแปดเดือนถึงหนึ่งปี
อ๋อหมักกันแปดเดือน
ครับ
หมักกันหนึ่งปีถึงจะได้เป็นน้ำปลาออกมา
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้เนี่ยด้วยน้ำมันแพงการขนส่งลำบากคุณเอาปลาสดมาหมักที่ที่ฝั่งแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ได้หมักบนเกาะกูดแบบเดิม
ใช่ใช่ก็คือหมักบนฝั่งเลย
ทำไมของเธออร่อยเธอบอกสิ
อ๋อหลักๆก็เรื่องคุณภาพเนาะเรื่องปลาเราสดใหม่จากทะเลอยู่แล้ว
ใครที่เคยทานน้ำปลาสามกระต่ายจะรู้ว่ามันดีแล้วขอบอกนะคะเขาไม่ได้ขายเข้าไปใน modern trade พูดง่ายๆว่าซูเปอร์มาร์เก็ตดังๆแต่ร้านของฝากภาคตะวันออกมีหมด
ครับ
แล้วก็แถวตราดเนี่ยซื้อกันง่ายเพราะว่าเขาใช้น้ำปลานี้กัน ทำไมปู่เธอต้องสามกระต่าย
พ่อเกิดปีเถาะครับตอนแรกทำก็คือว่าทำเป็นสองกระต่ายแล้วก็จะเอาตัวสองกระต่ายเนี่ยไปจดเครื่องหมายการค้าแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสองกระต่ายมีคนจดอยู่แล้วเป็น
อ่า
product อาหารชนิดอื่น
อ๋อไม่ใช่น้ำปลา
ใช่ก็เลยเพิ่มไปอันนึงอ่ะเป็นสามกระต่ายครับ
เหตุผลเท่านั้นเลย
ใช่เห็นหนูเท่านั้นเลยครับ
เชื่อไหมฉันงงว่าเฮ้ยเกาะกูดมันกระต่ายเยอะวะ
เดี๋ยวขอเริ่มจากข้างในก่อนแล้วกันครับทีนี้จริงๆมันคือเป็นห้องที่ใช้ผสมเวลาน้ำปลามาแล้วก็มาผสมปรุงรสในห้องนี้อย่างเงี้ยครับผสมปรุงรสเสร็จเราก็เดินผ่านระบบที่เหลือมันจะผ่านท่อหมดแล้วครับ
อ่า
ผ่านท่อก็คือขึ้นไปเก็บบนเอ่อบนหอคอยรอบรรจุหมดแล้วครับ เก็บด้านบนหอหมดเลยแล้วก็ส่งผ่านระบบท่อไปรอบรรจุอย่างเดียว
ถ้าเทียบแล้วแบบว่าเห็นเป็นเราเป็นสินค้าเล็กๆในจังหวัดตราดก็จริงแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือมาตรฐานเราก็เทียบเท่าอุตสาหกรรมใหญ่
ครับ
เราผลิตน้ำปลาวันหนึ่งได้เท่าไหร่
ประมาณแปดหมื่นได้อยู่
ฮะ
ครับ
วันละแปดหมื่นขวด
ครับ
พี่พี่ก็ทำอะไรอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็นแพ็คขวดที่เป็นแบบเป็นขวดเล็กอะครับ ก็ยังเป็นเป็นใช้มืออยู่
อ๋อ ขวดเล็กขึ้นมาก็ชอบนะเวลาไปต่างประเทศก็จะแพ็คขึ้นเครื่องไปเลยอันนี้ยังใช้มืออยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ยังต้องทำมือเลยนะ
ใช่ตรงนี้จะเป็นมืออยู่ครับ
โอ้เขาจะมีจังหวะเขารู้เทคนิคเขาเนาะ อันนี้อีกแบรนด์หนึ่งเหรอ
อันนี้อีกแบรนด์หนึ่งก็คือเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรดี
ตาสามไก่ฟ้าอีก
เป็นเป็นน้ำปลาผสมเป็นน้ำปลาเกรดถูกตามกฎหมายอย.เนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองประเภทก็คือน้ำปลาแท้น้ำปลาผสม
อ๋อ
ซึ่งมันแบ่งตามปริมาณเปอร์เซ็นต์โปรตีนตัวน้ำปลาผสมเนี่ยบางคนก็จะเรียกว่าเป็นน้ำเกลือปรุงรส
อ๋อ
อ่าอย่างเงี้ยครับมันมีความมีความก้ำกึ่งแต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีกลิ่นกลิ่นน้ำปลาออกมาเงี้ยครับ
เชื่อไหมว่าฉันน่ะเคยไปหาหมอเบาหวานแล้วก็หมอหมอโรคอ้วนเวลาซื้อน้ำปลาใช้ในครัวให้เลือกดูน้ำปลาดีๆว่าน้ำปลาไหนใส่น้ำตาลเยอะน้ำตาลน้อยฉันงงมากเลยอะน้ำปลายังมีน้ำตาลอ๋อนี่ฉันเพิ่งรู้ก็คือตอนนั้นก็คือแต่ไปอ่านสลากตอนนั้นก็เพิ่งรู้อ๋อในน้ำปลาน่ะมีน้ำตาล
ใช่หลักๆคือมันจะเป็น
ของเธอใส่น้ำตาลเยอะเหรอ
เอ่อน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็น้ำเกลือสามอย่างหลัก
แต่ใครกินสามกระต่ายก็จะรู้ว่าอร่อยพี่บอยไปเป็นเป็นแฟนนะสามกระต่ายเขาขายดีมากเนี่ยแล้วเขาเป็นโอท็อปห้าดาวของตราด
ๆอ่า
คนดูคลิปนี้อยู่อยู่เชียงใหม่อยู่อีสานอยู่อุบล
ก็จริงๆสามารถสั่งใน Facebook ได้ครับที่ Facebook น้ำปลาแท้ตราสามกระต่ายเข้าไปได้เลยนะครับ จะเป็นรูปโลโก้เอ่อน้ำปลาตราสามกระต่ายอยู่ครับยังไงก็สามารถเข้าไปสั่งทางนั้นได้ครับส่งถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอ้ดีดีดีเนาะเออว่ะ